ถ้าคุณอยาก move on ได้ไว คุณจำเป็นที่จะต้องมี สาม mindset นี้ แล้วรับรองเลยว่าชีวิตของคุณจะไปข้างหน้าและก็ดีขึ้นกว่าเดิมทุกๆวันแน่นอน mindset แรก บอกกับตัวเองเลยว่าข้างหน้าดีกว่าเสมอ คุณจะต้องเปลี่ยนโฟกัสของคุณเวลาที่คุณจมอยู่กับอดีต คุณก็จะเห็นแต่ความเศร้าความเสียใจ คุณอยากมีอนาคตใหม่แบบไหน คุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไง แล้วเมื่อคุณเปลี่ยนโฟกัส ความรู้สึกของคุณจะค่อยๆดีขึ้น แล้วมันจะทำให้คุณเริ่มมีแรงที่อยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ คิดใหม่ ตัดสินใจใหม่ โฟกัสไปที่สิ่งนั้น แล้วบอกกับตัวเอง ข้างหน้าดีกว่าเสมอ mindset ที่สอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดถึงอดีต หรือจมอยู่กับอดีต บอกกับตัวเองว่าคุณไม่ได้กำลังคิดถึงเขาหรอก คุณแค่กำลังคิดถึงความสุขที่คุณเคยมีก็แค่นั้นเอง คุณแค่กำลังอยากได้ความสุขของคุณกลับคืนมา คุณไม่ได้อยากได้เขากลับคืนมา และนั่นคือความจริง และการที่คุณได้รู้ความจริงแบบนี้ มันจะทำให้ร่างกายของคุณจิตใจของคุณสมองของคุณ ค่อยๆเปลี่ยนโฟกัสจากคนคนนั้นเป็นการตามหาความสุขในรูปแบบอื่นแทน และสุดท้ายเมื่อคุณเริ่มเปิดใจ คุณก็จะได้เจอว่าชีวิตของคุณมีทางเลือกในการมีความสุขที่เยอะมากๆ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้ mindset ที่สาม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนึกถึงวันเวลาเก่าๆ ให้คุณขอบคุณเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้น เพราะทุกเหตุการณ์ที่มันผ่านมา ไม่ว่ามันจะดี ไม่ว่ามันจะร้าย แต่มันกำลังทำให้คุณได้เติบโตขึ้น ทำให้คุณได้เรียนรู้ ทำให้คุณได้กลายเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ลองทำดูแล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณมันมีความสุขได้มากกว่าเดิมขนาดไหน